ก่อนเอาละ ผมได้ใส่ปากกาเมจิกครับสีเขียนนะครับพี่น้องสีเขียนอันอัตราส่วนผสมน้ำมันเบนซินและ2ที่นะครับ เขียนสีขีดให้ละเอียดเลยนะครับนะบัดนี้ก็สิลงกองลงกองลงกองนะครับผมเพราะว่าผมต้องละเอียดกว่าเก่าแล้วเพราะว่า ระยะหลังๆมานี่รู้สึกว่าปัญหาเกี่ยวกับเครื่องมีปัญหาที่หลายเหลือเกินครับที่ว่า FC หรือว่าลูกค้าที่ว่าโทรมาถามผมนะครับ รับโทรศัพท์จนหูซ่าหมดแต่ว่า <laughs> แต่ละมือนี่ ผมเลยต้องละเอียดละเอียดกว่าเก่านะครับนะอ่ะว่าแล้วก็สิเขียนในเบื้องก่อน แล้วผมเสียปากกาอันเมจิกสีดำนี่เขียนว่าเบนซินแล้วก็2ที่ไว้แบบนี้ครับแล้วก็เสียปากกาเมจิกสีน้ำเงินนี่ขีดระดับน้ำมันไว้ให้นะครับ ผมจะเขียนโหลดเดียวเลยนะครับผม ต้องวิธีวิถันจังหน่อยครับ เบนซินเนาะ2ที่ หมองนี้ใส่เบนซินด้านข้างที่ใส่น้ำมัน2ที่นะครับมันจะมีฝาใส่2หม่องนะครับแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะครับจะได้เข้าใจเนาะ ผมเขียนเบิร์ดทีเดียวเลยครับ แล้วเขาจังสิอธิบายน้ำกล เบนซิน2ที นี่ครับ เขียนเข้าไป เบนซิน2ทีแต่ว่าส่วนมาก พวกซื้อหรือเครื่องไปนี่เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ เขามองข้ามนะครับผมเลยแนะนำว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับนะ การผสม2ที่กับเบนซินนี่คันผสมบ่ถูกต้องบ่ได้อัตราส่วนนี่ มันจะมีผลระยะยาวต่อเครื่องนะครับ ส่วนมากผู้คนก็มีแต่คนอวดหูอวดนี่นี่เบิดเนาะบอกได้กับบ่ฟัง <laughs> อันนี้ผมสิเอาไอ้ปากกาเมื่อกี้สีน้ำเงินนี่ขีดระดับน้ำมันให้เบิ่งครับ ที่สังเกตว่าที่เลข10บ่นี่ นี่ครับเลข10นี่เลข10คือน้ำมันเบนซินนะครับ1ลิตรนะครับผมสิ mark ไว้ให้ นี่คือเบนซินหอดแค่นี้ ส่วนด้านข้างนี่มันเขียนว่า25ต่อ1นี่ครับ แต่ว่าผมสิบ่ให้เอาตามนี้นะครับเพราะว่า25ต่อ1นี่สำหรับผมนะผมว่ามันอ่อนเกิน ผมสิแต่ว่ามันบ่มีอัตราอื่นให้เบิ่งเนาะผมเลยสิให้เติมให้เลยเลข10ขึ้นมาฮอดนี่ครับ ผมสิเขียนเลยว่าพี่ ครับ เห็นบ่ ครับผม ธรรมดานี่เสียขนาดนี้แม่นบ่2ที่นะแต่ว่าผมสิให้เลยขึ้นมาฮอดพี่เลย ผมอยากใส่2ที่หนาๆหน่อยนะครับความหมายผมนะ ผมจะขีดแบบนี้หมดเลยทุกกระล่อนเลยครับทุกเครื่องที่ส่งไปทุกยี่ห้อพร้อมนะครับ ว่าที่ยี่ห้ออะไรแล้วแต่ที่ขายอยู่ตอนนี้นะครับนี่ครับขีดแบบนี้ นะ ขีดให้หมดเลย ส่วนไอ้พวกเจ้าซื้อไปนี่เสียตามผมหรือว่าบ่เฮ็ดตามอันนี้ก็แล้วแต่พวกเจ้าครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของพวกเจ้าแม่นบ่ล่ะซื้อเครื่องผมไปแล้วแต่ว่าการเฮ็ดตามผมก็ดีครับ นะ
Uh-oh.
นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ เรียบร้อยครับวันนี้ก็สิเอาย้ายไว้เอาลงกล่องคือเก่าทีนี้ครับ ลงกล่อง ครับโอเค มื้อนี้เครื่องหลายพี่น้อง <laughs> สร้างเครื่องอย่างหลายนะครับมื้อนี้ เกือบ20เครื่องนะครับผมเดี๋ยวสีฟ้าจะส่งก่อน อ่ะคลิปวิดีโอนี้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งประมาณนี้นะครับคลิปสั้นๆครับนะพี่น้องโอเคครับ